เมย์และฝ้ายย้ายเข้าหอพักที่เก่าแต่เงียบสงบ ป้าแม่บ้านเตือนว่า ห้ามเปิดห้องหมายเลขเก้าเด็ดขาด ทั้งสองคนสงสัยแต่ไม่ใส่ใจ เมย์ได้ยินเสียงกระซิบตอนกลางดึกจากทางเดิน ทุกคืนเสียงจะดังใกล้ขึ้น เธอถามฝ้าย แต่ฝ้ายบอกว่าไม่เคยได้ยินอะไรเลย เมย์เริ่มค้นหาข้อมูล พบว่าเมื่อ สิบ ปีก่อน มีนักศึกษาหญิงผูกคอตายในห้องหมายเลข เก้า เพราะถูกเพื่อนรังแก และศพถูกพบช้าเกินไป คืนหนึ่งเมย์ตามเสียงกระซิบจนไปหยุดที่หน้าห้องเก้าประตูเปิดออกเอง เธอเดินเข้าไปพบภาพถ่ายเก่า และกระจกเต็มห้อง เธอมองในกระจก เห็นฝ้ายยืนอยู่ข้างในกระจกหน้าเต็มไปด้วยเลือด ป้าแม่บ้านเผยว่า ห้องหนูอยู่คนเดียวมาตั้งแต่แรกแล้วนะ เมย์หันไปหาฝ้ายที่เดินออกจากเงามืด พร้อมเสียงกระซิบที่ว่าช่วยฉันด้วย เสียงกรีดร้องของเมย์ดังออกมาจากห้องหมายเลข เก้าประตูที่ปิดสนิท พร้อมเสียงกระซิบว่าห้องนี้ยังว่างอยู่นะ